สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดกับคุณครูนุ่นในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะลูกคุณครูก็ได้สอนและพาเด็กๆไปเรียนและทำความรู้จักคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะดอเด็กและตอเต่า และเราก็ได้ทำการทดสอบการเขียนคำยากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะลูกคุณครูจะสอนและทบทวนบทเรียนให้กับเด็กๆในเรื่องการเขียนคำอ่านของคำในภาษาไทย ซึ่งการเขียนคำอ่านนะคะเด็กๆก็เคยเรียนมาแล้วนะคะลูกป.1 ก็เคยเรียนป.2 ก็เคยเรียนป.3 ป.4 ป.5 ก็เคยเรียนนะคะลูกป.6 ก็ยังต้องได้เรียนนะคะเรียนเพราะต้องการทบทวนบทเรียนนะคะเผื่อว่าในการทำข้อสอบแบบทดสอบหรือทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวนักเรียนจะทำไม่ได้กันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มนะคะเรียนและทบทวนบทเรียนในเรื่องการเขียนคำอ่านกันดีกว่าค่ะ ใครรู้บ้างการเขียนคำอ่านคืออะไรคะ การเขียนคำอ่านนะคะเป็นการเขียนคำเพื่ออ่านคำต่างๆให้ถูกต้องตามแบบแผนที่นิยมมาแต่โบราณ การเขียนคำอ่านนะคะเป็นการเขียนคำเพื่ออ่านคำต่างๆให้ถูกต้องตามแบบแผนที่นิยมมาแต่โบราณค่ะ การเขียนคำอ่านนะคะมีแนวทางการเขียนคำอ่านดังนี้ค่ะ 1. พยัญชนะต้นที่มีเสียงเหมือนกันหลายตัวให้ใช้พยัญชนะตัวสามัญทั่วไป พยัญชนะต้นที่มีเสียงเหมือนกันหลายตัวให้ใช้พยัญชนะตัวสามัญทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นยอหญิงยอยักษ์ ยอหญิงยอยักษ์นะคะเมื่อเป็นพยัญชนะต้นนะคะของคำอื่นๆเวลานักเรียนนะคะเขียนคำอ่านนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนนะคะต้องใช้ เปลี่ยนมาใช้พยัญชนะตัวสามัญนั่นก็คือ ยอยักษ์ใช่ไหมคะลูกต่อไปค่ะแล้วถ้าเป็นสอเสือ สอศาลาสอฤาษีนะคะลูกสอเสือสอศาลาสอฤาษีล่ะคะนักเรียนนะคะเวลานักเรียนจะเขียนเป็นคำอ่านนักเรียนก็ต้องใช้พยัญชนะตัวสามัญนั่นก็คือ สอเสือค่ะ แล้วถ้าเป็นพยัญชนะตัวอื่นๆล่ะคะ นี่ค่ะคอควายคอระฆังนะคะเวลานักเรียนจะต้องเขียนคำอ่านนักเรียนก็ต้องใช้คอควายนะคะลูกออกเสียงคอเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะชอช้างชอเชอนะคะออกเสียงชอเหมือนกันแต่เวลานักเรียนเขียนเป็นคำอ่านนะคะลูกนักเรียนก็ต้องใช้ชอช้างนะคะต่อไป ดอชฎานะคะดอเด็กนะคะก็ต้องใช้ดอเด็กค่ะต่อไปค่ะตอบักตักตอเต่าล่ะคะก็ต้องใช้พยัญชนะตัวสามัญนั่นก็คือตอเต่าใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะถอฐานถอถุงก็ต้องใช้ถอถุง ต่อไป ทอมณโฑทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงออกเสียงทอเหมือนกันเวลาเขียนคำอ่านนักเรียนก็ต้องใช้ทอทหารแบบนี้เป็นต้นนะคะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อต่อไปค่ะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราให้เขียนคำอ่านโดยใช้ตัวสะกดตรงมาตรานะคะนักเรียนคะถ้าคุณครูถามนักเรียนว่า นักเรียนคะตัวสะกดหรือมาตราตัวสะกดคืออะไรนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะลูกตอบได้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะลูกตัวสะกดนะคะเป็นพยัญชนะที่เขียนไว้ท้ายของคำหรือพยางค์จัดแบ่งออกเป็น8กลุ่มนะคะหรือ8มาตรานะคะซึ่งประกอบด้วยตัวสะกดตรงมาตราและตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะลูกมาตราตัวสะกดเป็นการจัดกลุ่มของการออกเสียงพยัญชนะตัวท้าย ซึ่งจัดแบ่งออกเป็น8กลุ่มดังนี้ 1. แม่กกนะคะ 2. แม่กลม 3. แม่กด 4. แม่กล 5. แม่กบ 6. แม่กลม 7. แม่เกย 8. แม่โก นักเรียนคะ แนวทางการเขียนคำอ่านเขาบอกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราให้เขียนคำอ่านโดยใช้ตัวสะกดตรงมาตราและถ้าคุณครูถามนักเรียนว่าตัวสะกดนะคะตรงแม่คืออะไรถ้าแม่กบใช้ตัวอะไรนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ ตอบได้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะลูกถ้ามาตราแม่ กกนะคะลูกมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะตัวสะกดตรงแม่ก็คือกอไก่นะคะลูกแม่กงก็คืององูแม่กดก็คือดอเด็กนะคะแม่กลก็คือนอหนูแม่กบก็คือบอใบไม้แม่กลมก็คือมอม้านะคะแม่เกยก็คือยอยักษ์แม่โกก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะลูกยกตัวอย่างเช่น รูปภาพนะคะลูกรูปภาพนี่อ่านว่ารูปภาพค่ะนักเรียนคะปอปลากับพอพานนะคะลูกรูปภาพนะคะเวลานักเรียนเขียนเป็นคำอ่านนักเรียนก็ต้องใช้ คำนะคะลูกเขียนคำโดยใช้ตัวสะกดตรงมาตราก็ต้องเปลี่ยนจากปอปลากับพอพานเป็นบอใบไม้ซึ่งรูปภาพอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง เรามาดูอีกหนึ่งคำนะคะบทบาทค่ะบทบาทอ่านว่า บทบาทเห็นไหมคะลูกบทบาทอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย อยู่ในมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กดนั่นเองนะคะลูก แนวทางการเขียนคำอ่านข้อต่อไปค่ะคำที่มีตัวการันเมื่อเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนตัวการัน คำที่มีตัวการันเมื่อเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนตัวการันค่ะยกตัวอย่างเช่นจัน เห็นไหมคะลูกจันก็จออะนอจันไปเลยนะคะลูกไม่ต้องเติมทรอการันไม่ต้องเขียนตัวการันนะคะลูกต่อไปค่ะพิมพ์ค่ะพออิมอพอการันเวลาพวกเราเขียนเป็นคำใช่ไหมคะแต่เวลาพวกเราเขียนเป็นคำอ่านนะคะลูกพออิมอพิมพ์ไปเลยอย่าลืมนะคะคำที่มีตัวการันเมื่อเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนตัวการันค่ะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อต่อไปค่ะ คำที่ต้องออกเสียงเป็นสระอะกึ่งเสียงต้องเขียนสระอะในคำอ่านด้วยนะคะคำที่ต้องออกเสียงเป็นสระอะกึ่งเสียงต้องเขียนสระอะในคำอ่านนะคะลูกยกตัวอย่างเช่นถนน ถนนนะคะเป็นคำที่ต้องออกเสียงเป็นสระอะกึ่งเสียงแต่เวลาเขียนเป็นคำอ่านจะต้องเติมสระอะนะคะลูกถนนอ่านว่าถนนนะคะ ขนาดอ่านว่าขนาดนอกเหนือสองคำนี้นะคะมีคำว่าอะไรอีกลูก ถนนขนาดแล้วต้องมีคำอะไรอีกนะนอกเหนือจากสองคำนี้ขนมใช่ไหมคะลูกขนมอ่านว่าขนม ขนุนอ่านว่าขนุน ตลาดอ่านว่าตลาด ขยายอ่านว่าขยายแบบนี้เป็นต้นนะคะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อต่อไปค่ะ คำที่ใช้อักษรต่ำแต่เมื่ออ่านออกเสียงสูงต้องเขียนหอหีบนำหน้าคำอ่านเพื่อให้เป็นเสียงสูง คำที่ใช้อักษรต่ำแต่เมื่ออ่านออกเสียงสูงต้องเขียนหอหีบนำหน้าคำอ่านเพื่อให้เป็นเสียงสูงยกตัวอย่างเช่นกำเนิดกำเนิดอ่านว่ากำเนิด จรวดอ่านว่าจรวดแบบนี้เป็นต้นนะคะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อต่อไปนะคะ คำที่ต้องอ่านออกเสียงอำคำที่ต้องอ่านออกเสียงอำเมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระอำคำที่ต้องอ่านออกเสียงอำ เมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระอำค่ะยกตัวอย่างเช่นกำ กำกอไก่รอหันมอม้านะคะ กำแต่เวลานักเรียนนะคะเขียนเป็นคำอ่านนะคะก็กออำกำไปเลยนะคะลูกกออำกำนะคะคำที่อ่านออกเสียงอำเวลาเขียนคำอ่านให้ใช้สระอำใช่ไหมคะลูกต่อไปค่ะสำริดค่ะสำริดอ่านว่าสำริดนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ คำที่ต้องอ่านออกเสียงไอ คำที่ต้องอ่านออกเสียงไอเมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระไอไม้มลาย คำที่ต้องอ่านออกเสียงไอเมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระไอไม้มลายยกตัวอย่างเช่นชัยภูมิชัยภูมิอ่านว่าชัยภูมินะคะปัจจัยอ่านว่าปัจจัยนะคะก็จอไอใจนะคะมีอะไรอีกอาลัยใช่ไหมคะลูกอาลัยอ่านว่าอาลัยอาศัยอ่านว่าอาศัยแบบนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนคะตอนนี้นักเรียนก็รู้จักนะคะลูกความหมายของการเขียนคำอ่านแล้วใช่ไหมคะลูกนักเรียนรู้จักหลักการวิธีการแนวทางการเขียนคำอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกถ้าคุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนคะการเขียนคำอ่านมีประโยชน์แก่นักเรียนไหมคะลูก มีไหมคะลูกมีนะคะลูกการเขียนคำอ่านมีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะลูกเพื่อให้ทราบว่าคำคำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรนะคะสองก็คือเพื่อให้ทราบว่า คำคำนี้นะคะมีกี่พยางค์มีกี่คำกี่พยางค์นะคะลูกและที่สำคัญที่สุดคำไหนที่ยากนะคะลูกเพียงแค่นักเรียนเขียนคำอ่านนะคะกำกับคำที่นักเรียนคิดว่าเขียนยากและนักเรียนอ่านไม่คล่องอ่านไม่ถูกต้องนักเรียนก็เขียนคำนะคะคำอ่านกำกับไปคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องอ่านคำได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะลูก ต่อไปค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะนำสมุดรายวิชาห้องสมุดขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะลูกคุณครูมีแบบฝึกหัดการเขียนคำนะคะลูกการเขียนคำอ่านนะคะของคำต่อไปนี้นะคะลูกทั้งหมด5ข้อด้วยกันให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดรายวิชาห้องสมุดนะลูกลองฝึกทำดูซิว่าพวกเรานั้นยังจำได้ไหมนะคะที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะลูกข้อที่1ฐานันดร ฐานันดรข้อที่2เหตุการณ์เหตุการณ์ข้อที่3เกษตรกรเกษตรกรข้อที่4ค่ะจักรยานยนต์จักรยานยนต์ข้อที่5ภาพยนตร์ภาพยนตร์คุณครูนะคะมีแบบฝึกหัดนะคะการเขียนคำอ่านนะคะลูกทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะลูก นักเรียนคะสำหรับเรื่องการเขียนคำอ่านนะคะของคำในภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูกให้เด็กๆนะคะกลับไปทบทวนบทเรียนและอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะลูกคุณครูมอบหมายงานให้พวกเรานั้นทำแบบฝึกหัดการเขียนคำอ่านใช่ไหมคะลูกจากคำต่อไปนี้นะคะลูกทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะก่อนจากกันในวันนี้รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองมันทบทวนบทเรียนเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ